สวัสดีครับ คลิปนี้แนะนำการใช้เกมยอดฮิตเกมหนึ่งที่ใช้ในการเรียนรู้นะครับ Kahoot นะครับ สามารถที่จะโหลดแอปนะครับทั้ง iOS และ Android นะครับ ในที่นี้ขอวิธีที่ หนึ่ง คือการติดตั้งแอปนะครับ เมื่อโหลดแอปเสร็จแล้วสังเกตสัญลักษณ์ตัว K นะครับ ตัว K แล้วมีเครื่องหมายตกใจกดหนึ่งครั้งปั๊บเข้าไปปุ๊บก็จะไปสู่หน้านี้นะครับ สังเกตด้านล่างสุดนะครับ ตรงกลางมี อยู่สี่ปุ่มนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวกดไปหนึ่งครั้งนะครับ และหลังจากนั้นก็ จะให้เติมช่อง เกมพินนะครับ ซึ่งก็ขอยกตัวอย่างนะครับ ครู หกหนึ่งเจ็ด ห้าแปดสองเก้านะครับ เลขเหล่านี้ก็ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณครูที่ส่งมาจะเป็นเลขอะไรนะครับ ก็เป็นเลขเจ็ดหลักประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น เข้าสู่หน้านี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อ nickname นะครับถ้าให้ดีในการเรียนก็ตั้งเป็นเลขที่นะครับ เช่นเลขที่ สิบเก้า ชื่อ สมคิดสมมุตินะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณครูในในห้องว่าจะ ให้ตั้งว่าอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคหนึ่งครั้ง ชื่อของเราก็จะเข้าไปสู่หน้าของคุณครูนะครับอ่านี่เป็นวิธีที่หนึ่งพอคุณครูกดสตาร์ทปั๊บก็เริ่มเล่นนะครับเอาอีกวิธีหนึ่ง สมมุติว่าไม่ได้โหลดแอปนะครับต้องการเล่น แบบฉุกเฉินไม่ต้องโหลดไม่ไม่เปลือง memory นะก็ให้พิมพ์ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ k a h O O T นะครับ it แล้วก็กด go ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า เกมพินเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เติม หมายเลขเข้าไป หก หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด สอง เก้า อันนี้เลขก็ตามที่คุณครูสร้างขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับตั้งชื่อ เลขเริ่มต้นด้วยเลขที่นะครับ สาย สมอนสมมุตินะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปแล้วสองคนนะครับในที่นี้ ขอเป็นตัวอย่างนะครับนี่เข้ามาแล้วสมาชิก หลังจากนั้นเพื่อเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในห้องครบปั๊บคุณครูก็จะกด start เกมนะครับ พอมีโจทย์ขึ้นมานะครับ ถ้าให้ดีก็น่าจะเล่นกับ iPad หรือเล่นกับคอมนะก็จะมีโจทย์ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นกับมือถือบางครั้งอาจจะขึ้นมาเฉพาะ คำตอบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก็สอบมาแล้วนะครับ อาจจะช้านิดนึง เกมนี้ก็เหมาะกับการเล่นใกล้ๆกันนะครับอ่าเผอิญเล่นกับมือถือนะขึ้นมาเฉพาะ choice อย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นอาจจะต้องดู choice ใน ใน เครื่องอื่นนะครับ หรืออาจจะต้องให้คุณครูส่งข้อสอบมานะครับเราก็คิดนะครับโจทย์ให้ดีนะครับ คุณครูอาจจะส่งโจทย์มาล่วงหน้านะครับ แล้วก็คิด แล้ว ก็ มีคำตอบเราก็คิดคำตอบให้เสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ พอคุณครูกดเล่นก็ เราก็เราก็จิ้มนะครับ จิ้มตามสีที่โผล่ขึ้นมา อันนี้ ที่สาธิตเป็นการเล่นกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าให้ดีก็เล่นกับคอม จะสะดวกกว่านะครับ คือมีอุปกรณ์สองอย่างนะครับ ดูโจทย์จากดูโจทย์จาก iPad หรือดูโจทย์จากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ จิ้มกับโทรศัพท์นะครับข้อที่สองมานะครับ เราก็จิ้มไป ถ้าจิ้มเร็วนะครับ จิ้มถูกก็ได้จะได้คะแนนเยอะนะครับ ข้อสอบก็จะ โผล่ขึ้นมาคะแนนก็จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากกดคะแนนก็จะไล่มาตามลำดับนะครับ ข้อต่อไปเราก็ คิดให้ดีตอบให้ถูกนะครับ ตอบถูกเราก็จะได้ คำตอบนะครับ ก็จะมี ข้อสอบขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้เรากด ทีนี้ก็อาจจะเกิดการเสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับ สำหรับคนที่ติดตั้งแอปอาจจะเล่นได้เร็วกว่าคนที่ เล่น ในเน็ตนะครับ หรือสัญญาณเน็ตของใครเร็วกว่า ก็อาจจะ ได้คะแนนเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดนะครับของของแต่ละคนนะครับ วิธีการนี้ก็ <coughs> ก็เป็นเกมที่สนุกสนานดีนะครับ ยังไงก็ลอง ฝึกใช้นะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ครูก็ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ โอเค คลิปนี้ไปกี่นาทีแล้ว เดี๋ยวข้อสอบมีอยู่ สิบ ข้อนะ สังเกตด้านบนหก of สิบ ก็คือมี หก ข้อทำไป หก ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่ไปให้เสร็จแล้วกันนะครับ พอ โจทย์ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เมื่อ จบเกมนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งไปให้หมดทุกข้อนะครับ ข้อที่แปด คลิปนี้อาจจะยืดยืดยาวนิดนึงนะครับเราก็คิด คำตอบให้ดีนะครับ แล้วก็ตอบ หน้าที่ของคุณครูก็คือคุณครูเนี่ยก็จะดู คะแนนของพวกเราได้นะครับ คลิกข้อผ่านไป ข้อต่อไปได้นะครับ ถ้า อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเป็นเกมยอดฮิต เกมหนึ่งพอสมควรนะครับ ยอดยอดฮิตพอสมควร นะครับ แล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายสังเกต สิบ of สิบ นะครับ แล้วเราก็ ตอบคำถาม ไปหมดทุกข้อสุดท้ายก็จะเป็นการสรุปนะครับ ประกาศผลคะแนนหลังจากนั้นคุณครูก็จะประกาศผลว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง คะแนนของเราก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เกมยอดฮิต kahoot dot it ก็ลองฝึกเล่นนะครับ โอเค ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ